ไปไหนพี่พงษ์
พี่ฮองเขาไปเอาหยิบของ
จะไปไหน
พี่จันก็ไปหยิบของ
วันนี้ไปไหน
มามีก็นั่งกับเดมี่นี่ไงคะ วันนี้เดมี่อยากจะไปเที่ยวไหนคะ
จะไม่ไปอยู่ไหน
เดมี่จะไปเที่ยวไหนวันนี้ ไหนเดมี่มองกล้องสิคะสามรูยิ้มสวยๆ เน่ยิ้มเห็นฟันด้วยได้ไหมคะ โอ้ยทำตาปิ๊งๆด้วยได้ไหมคะ
มันเป็นอะไร
มันเป็นกล้องไงคะลูก
มันเป็นอะไร
เป็นกล้องถ่ายเดมี่
มันเป็นอะไร
กล้องสามรูถ่ายเดมี่ แล้วเดมี่ยิ้มสวยๆได้ไหม
มันเป็นอะไร
เป็นกล้องไงคะยิ้มเห็นฟันหน่อย
ไอ้เป็นอะไร
เป็นกล้อง ไหนเห็นฟันไหนยิ้มเห็นฟัน ส่งจูบด้วยเร็ว ส่งจูบด้วย ทำปากจู อือหือ